ชาวบ้านในเขตตำบลกระสุนตกทยอยเก็บข้าวของนะคะทั้งเสื้อผ้าที่นอนหมอนมุ้งและพัดลมขึ้นรถกระบะเพื่อกลับเข้าบ้านในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะซึ่งวันนี้ก็ครบ 16 วันที่พวกเขาต้องอพยพมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงในอำเภอเดชอุดมค่ะ อย่างคุณตาคนนี้นะคะซึ่งเป็นพ่อของเจ๊ป๋อมแปมบ้านได้รับความเสียหายทั้งสองหลังค่ะก็ต้องไปอาศัยอยู่ที่บ้านญาติชั่วคราวเพราะต้องรอให้จังหวัดอนุมัติงบซ่อมแซมบ้านเรือนในวันที่ 12 สิงหาคมค่ะก่อนที่จะเร่งจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเพื่อซ่อมแซมบ้านค่ะ
ก็ดีใจค่ะ ก็สิได้กลับไปทำงานเนาะ
สิได้กลับไปทำมา
จ้ะ
ปกติเนี่ยทำมาหากินอะไรพี่
ก็รับจ้างทั่วไปจ้ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยแหละจ้ะ
ปกติเนี่ยเขาบอกว่าต้องไป ฉีดยา
แม่นจ้ะ ก็ นั่นล่ะคือสิหกเบิดแล้วล่ะจ้ะ
คือสิหกเบิดแล้ว
จ้ะ ก็สิได้กลับไปเฮ็ดงานแล้วล่ะจ้ะก็มีกังวลอยู่จ้ะแต่ก็อยากกลับ
แต่ก็อยากกลับ
จ้ะ
มาอยู่โดนหลายมื้อ
จ้ะ
จังไดขอบคุณไทยพี่น้องเดชอุดมแน่ว่า
ก็ เพิ่นให้การต้อนรับแบบอย่างดีเลยจ้ะ ก็มาอยู่นี่ก็ สะดวกสบายทุกอย่าง
แม้การเจรจาระหว่างไทยและกัมพูชาโดยมีข้อตกลง 13 ข้อทำให้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายค่ะแม้จะยังไม่มีคำสั่งจากทางจังหวัดให้กลับภูมิลำเนาโดยเฉพาะพื้นที่สีแดงแต่ว่าชาวบ้านทุกคนคิดถึงบ้านและก็อยากกลับไปทำมาหากินตามปกติค่ะโดยเฉพาะคนชายแดนที่มีอาชีพทำการเกษตรแต่ในช่วงอพยพนะคะต้องขาดรายได้โดยเฉพาะเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราและก็รับจ้างกรีดยางพวกเขาจึงเรียกร้องอยากจะให้รัฐบาลชดเชยผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ
เพิ่นแล้วเพิ่นให้ก็ดีติหรือจังใดก็ดีค่ะ จะชดเชยแนวใดสิชดเชยเขาก็อยากได้คือกันนั่นล่ะเพราะว่าเฮามาเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังนาหนี้สินแม่นเฮามาอพยพมาหนี้รถก็ยังคือเก่า อีหยังก็ต้องทวงเข้ามาค่าไฟนี่บ่ยังบ่ทันได้ใช้เห็นแวบๆในโทรศัพท์อยู่เด้ กับยังบ่ทันได้ใช้กับทุกอย่างมันก็ยังคือเก่าถ้ามีเงินชดเชยหรือถ้ามีอีหยัง ก็ดีอยู่เด้ ก็เห็น ชาวบ้านก็ว่าเดือดร้อนกันอยู่เพราะว่าหนี้สินเฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังนอกยางก็บ่ได้กรีด มั่งสี่ยางก็บ่ได้ตัดบ่ได้เฮ็ดหยังมันก็บ่มีรายได้อีหยัง
เหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีทำให้ชาวบ้านต้องอพยพกว่า 10,000 คนค่ะโดยเฉพาะที่อำเภอน้ำขุนและน้ำยืนมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายจากกระสุนตก 129 หลังและผู้เสียชีวิต 1 คนค่ะซึ่งขณะนี้ครอบครัวยังไม่ได้นำร่างมาประกอบพิธีฌาปนกิจเพราะต้องรอให้เหตุการณ์สงบ ในพื้นที่ตามแนวชายแดนค่ะ ค่ะคุณจีรชตาคุณพิมพิมลค่ะแม้ว่าขณะนี้ชาวบ้านในพื้นที่สีแดงจะทยอยกลับภูมิลำเนาเกือบทั้งหมดนะคะแต่ว่าสถานบริการพยาบาลรพสต.ในพื้นที่สีแดงจนถึงขณะนี้เกือบ10แห่งนะคะยังไม่เปิดให้บริการตามปกติค่ะแต่ว่าจะเปิดให้บริการนะคะในพื้นที่สีเขียวซึ่งห่างกันประมาณ 10-20 กิโลเมตรนะคะซึ่งจะให้บริการเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินและก็ผู้ป่วยนอกค่ะ